โอเคค่ะวจะได้ความ่มขขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจบแล้วจบแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกด,ดีใจแบบรอมาน,อนานมากเพราะว่าเรียน6ปีเต็มค่ะตอนแรกก็คิดว่าจะจบไหมนะมแต่จบแล้วก็เลยแบบเหมือนโล่งอกแล้วก็ดีใจมากๆค่ะใช้ไวลา6ปีได้คุ้มค่าเลยคุ้มค่ามากทุกวันเรียนทุกวันไม่เคยได้หยุดเรียน จริงๆก็อย่างที่เคยอาจจะเคยตอบไปหลายครั้งแล้วก็คือเหมือนแบ่งโฟกัสมากกว่าว่าวันนี้มีเรียนเราก็จะโฟกัสไปที่การเรียนวันไหนมีถ่ายงานเราก็จะโฟกัสไปที่ถ่ายงาน mm hmm. ก็เลยทําให้สามารถเหมือนทําคู่กันไปได้ค่ะ mm hmm. แต่ว่าช่วงหลังที่ไม่ได้รับงานด้วยเพราะว่าก็มาโฟกัสเรียนแบบเต็มที่ค่ะแต่ตอนนี้ก็กลับมาเต็มที่เหมือนกันกับงานค่ะ mm hmm. ใช่ค่ะจริงๆตอนแรกอะเคยคิดที่จะแบบ มันเลิกเรียนเพราะว่ามันมีช่วงที่งานยุ่งมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าท้ายสุดก็เรียนมาขนาดนี้แล้วก็เรียนให้จบดีกว่าแบบอีกอึดใจเดียวใช่ค่ะก็จบแล้วเรียบรอ้อย <c oughs> หลายฮึบฮ <c oughs> ึบทุกเช้าตอนตื่นไปเรียนฮึบไปเรียนทุกเชา้า <c oughs> ดีใจแล้วมองกลับไปก็ตอนนั้นก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเง <c oughs> <อ>ี้ยใช่ก็เกรดยอมมาลดับสอง จริงๆก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณคนรอบข้างเลยละกันค่ะเพราะว่าทางแรงสพอร์ตจากแฟนคลับครอครัวแล้วก็เพื่อนเพื่อนอาจารย์ในคณะแปบทุกคนแบบเอาใจช่วยเต็มที่เลยค่ะ,ะคือตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยสนุกเนาะมันเหนื่อยอะแต่ว่าพอมองกลับไปแล้วมันก็เป็นอะไรที่สนุกดีท้าทายดีค่ะแล้วก็อพอเรียนทันตแพทย์มันได้มีการทํางานจริงในคนไข้จริงอะไรเงี้ยทำให้เราได้ประสบก,การณ์แล้วก็ได้เจอ คนหลากหลายมากๆสนุกมากๆค่ะช่วงมันมีคนมาทักท็้ที่มอตุอะไรอย่างงี้ส่วนมากอ่ะตูจะเจอผู้ใหญ่เนาะเขาจะไม่ค่อยแบบรู้จักแต่ว่าถ้าเป็นคลินิกเด็กอย่างเงี้ยเด็กๆจะรู้จักเรียกพี่กอย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ไม่กล้าไม่กล้าดูเด็กเยอะเนาะเดี๋ยวน้องเขาจาว่าพี่กอย่าแบบดูอะไรเงี้ยใช่จำไม่ได้จะไม่ได้จำไม่ได้ก็ดูเลยแล้ว่าบางทีเราก็หลอกเขาว่าไม่ใช่นะจําผิดหรือเปล่าพี่กอย่าจะมาเป็น หมอฟันได้ยังไงใช่ไปเวนั้นเลยแล้วก็เรียนจบแล้วทำยังไงบ้างก็ตอนนี้มีงานด้านทนตแพทย์ก็ยังมีทําอยู่บางค่ะก็คือในหนึ่งอาทิตย์ก็จะมีหาวันที่จะไปลงคลินิกค่ะแล้วก็แต่ว่าช่วงนี้ก็จะโฟกัสงานแสดงแบบว,ว่าช่วงนี้ถ่ายเกือบทุกวันเลยใช่ค่ะไ,ไมไแบบ่าใช่ก็กัวลืมเรียนมาทั้งปีถ้าแบบลืมเสียดายอุตสา์คบม,มาถึงหกปีอะไรเงี้ย ใช่ค่ะคือมีแย์จะเปิดคลินิกหรืไม่มีคิดไว้บ้างเหมือนกันแต่ว่าก็อยากทําทกับเพื่อนค่ะแต่ว่าเพื่อนก็ยังแบบเหมือนยังเรียนต่ออะไรกันอยู่ชายก็เลยมอาจจะรอให้เพื่อนพร้อมเหมือนกันแล้วก็จะเปิดคลินกิกด้วยกันกับเพื่อนตอ,ตอนนี้อาจจะยังคือก็อาจจะยังนะอาจจะพักแป๊บหนึ่งเ,เพราะว่าเหมือนหนูก็เรียนมาแล้ว6ปีแล้วมันก็แบบค่อนข้าง เใช้เวลาแล้วก็ใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างเยอะแล้วพอช่วงนี้กลับมารับงานแสดงแบบเต็มที่มันเลยเหมือนอาจจะยังต้องเลือกโฟกัสด้านใดด้านหนึ่งก่อนยังไม่ได้กลับไปเรียนแต่ว่าแนอนาคตก็ไม่แน่ค่ะอาจจะมีไปเรียนต่อี่มฝันอะไรให้ตัวเองคะ6ปีจริงๆให้ตัวเองมาตลอดเลยค่ะตลอด6ปีทุกครั้งที่สอบเสร็จทุกครั้งหลังไฟนนลก็จะมีให้รางวัลตัวเองตลอดใช่ค่ะก็จบรอบนี้ก็ให้รางวัลเป็น การทำงานอย่างเต็มที่ละกันเหมือนเป็นโรคจิตว่าเหมือนเหมือนเป็นโรคจิตว่าแบบว่าทำงานแบบเยอะๆมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบพอถึงตอนนี้เรามีเวลามาทุ่มงานแสดงเราก็เลยแบบอยากจะทำให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ทไรด้ิงจริงๆก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าพอได้ไปใช้ชีวิตในกองถ่ายอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีแฮปปี้ เป,เปิดกล้องสะก,กาเลตแล้วค่ะแล้วก็มีโปรเจกต์ที่โปรเจกต์งานแสดงที่ยังไม่ได้ประกาศออกมาอีกค่ะก็กําลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมตัวค่ะ<ม>แล้วก็จะถ่ายไปพร้อมกับสกาเลตเลยอะไรเงี้ยก็คือจะจะแน่นมากๆช่วงนี้ใช่ค่ะถ,ถ้ายอนถ้ายอนเป็นตอนรี้ใช้อะไรเป็นตัวปจในการที่แบบหูุดพกอย่เอออย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าเราจะหยุดเรียนไม่ได้เพราะว่า,าทุกคนรู้แล้วว่าเราเรียนหนังสืออยู่เราจะต้องเรียนต่อให้จบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ พลาลังจากครอบครัวด้วยค่ะที่บ้านแบบซัพพอร์ตเต็มที่มากคือจริงๆถ้าตูไม่ไหวที่บ้านก็โอเคที่จะแบบไม่เรียนก็ได้นะอะไรเงี้ยแต่แบบหนูก็รู้ลึกๆว่าเราเคยคุยกันแล้วว่าเราจะต้องเรียนให้จบอะไรเงี้ยค่ะก็ทําตามที่สัญญากับที่บ้านไว้ด้วยค่ะแล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับด้วยแบบว่าทุกคนแบบส่งแรงใจแรงเชียร์กันแบบเต็มที่มากๆค่ะก็เลยเหมือนมีไฟในการเรียนแล้วก็รวมไปถึงการได้เจอคนไข้ ที่ที่เราแบบไปรักษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะรู้สึกว่าเราได้ทําประโยชน์แล้วก็ได้เปลี่ยนชีวิตคนคนนึงไปเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนได้พลังบวกเยอะม,มากมาคืออาอย่า,า,ายงมีประสบการณ์ที่แบบเหมือนเราไปอุดฟันคือเราอาจจะคิดแค่ว่ามันแค่การอุดฟันแบบซี่เดียวเลย้ยคะแต่ว่าวันนั้นแบบคนไข้ก็แบบไลน์มาแบบส่งข้อความมาขอบคุณแบบยาวมากว่าแบบทานอาหารอร่อยมากเลยวันนี้ <ừ> อะไรเงี้ยมันแบบฟูลฟิลใจมากค่ะ ก็ดีใจแต่ว่าเวลามีน้องๆเด็กๆมาบอกว่าอยากเรียนทัตแพทย์เพราะว่าเห็นตูอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ดีใจแล้วก็อยากส่งประสบการณ์ดีๆให้ให้ทุกคนเหมือนกันค่ะีรีสเธยค่ะอกว่ารอแล้เป็นยังไงการเลดทก็จริงๆคิวก่อนในนี้หลายๆคนอาจจะเห็นว่าคิวมันแบบห่างๆกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงรีก็จะเป็นยาวๆแล้วค่ะเพราะว่าเหมือนทุกคนก็เคลียร์คิวแบบเขาเริ่ม เค้าคิวให้มันว่างยาวๆแบบเพื่อที่จะได้ถ่ายต่อเนื่องกันอย่างเต็มที่ใช่ค่ะ<ม>ก็เดี๋ยวเนี่ยพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวก็มีเข้ากองอีกยาวๆวใช่พรุ่งนี้แล้วค่ะเป็นไงบ้างพอเจอในการทำงานจริงแล้วหลังจากที่เราือนก็แบบ<ม>ลองานานด้วยอะไรด้วยสนุกมากค่ะแล้วก็พี่ฝนงานละเอียดเหมือนเดิมเอ่อภาพอะไรเนี้ยคือเป็นเขาแบบตั้งใจแล้วก็คราฟมากๆรวมถึงนักแสดงทุกคนทั้ง รายละเอียดท่าทางการพูดทนเสียงอะไรเงี้ยค่ะพี่ฝนค่อนข้างให้ความสําคัญกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากเพราะว่ามันเป็นพิเรียดเนาะเขาก็อยากให้มันแบบให้คนดูดูมาแล้วแบบเชื่อที่สุดใช่ค่ะสนุกมากคือยีดอะไรเงี้ยคือสําหรับตัวเองอ่ะตัวอันนี้พูดได้แหละเนาะมันเป็นมันเป็นเรื่องอยู่แล้วก็คือตัวมาจากอนาคตเนาะเพราะฉะนั้นการพูดพิเรียดของตัวมันอาจจะแบบ ไม่ยากมากคือเราจะพูดหมูหมากก้าไก่อะไรไปก็ได้อะไรอย่างงี้<อ>ใช่ค่ะแต่กับคนอื่นเขาอาจจะต้องแบบคีบความผิวเยียดไว้ใช่แล้วต้องคีบไม่คีบคอนเซ็ปต์ไหมช่วงนี้ต้องเรียบร้อยหรือต้องยื้อต้องอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้คีบแต่ว่าเหมือนพอเราอยู่กับตัวละครเยอะๆแล้วมันก็ซึมออซึมซึมซึมมาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วล่าสุดไปถ่ายงานมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนพี่เขาก็ทักว่าอุ้ยเหมือนสาวเหนือเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อุ้ยนี่คือเราเขา้ากอแค่สองครั้งเราเป็นสาวเหนือแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็ใจมาเลยแบบออร่าสาวเหนือมาแล้วอะไรเงี้ยชุดนี้ก็ต้องกินอาพิกหนุ่มแคบหมูอะไรเงี้ยแบบช่พิวลิ้งเป็นสาวเหนือใช่เขาขายตัวเมตัวละครนี้ตัวละครเหรอก็มีความ้ายนะคะแต่ตัวว่าตัวละครจะมีความโตโตกว่าตัวตัวค่อนข้างนิดหนึ่งเลยใช่ ไม่ยากมากแต่ว่าเป็นท้าทายละกันเพราะว่าด้วยความที่บทมันต้องต้องเกี่ยวข้องกับหลายตัวละครนะคะมันก็เหมือนจะต้องคอยคีบว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราเหมือนเป็นตัวดําเนินเรื่องด้วยตัวเราอะไรเงี้ยมันก็เหมือนต้องคีบความคอนติเนียต่อไปอะไรเงี้ยเรื่อยๆใช่ค่ะเ,เจอเจอ,อชานาโน,นนะคะ่ะแล้วก็ อ่ะองค์ชายรณนนท์แล้วก็เจอองชัยเพิร์ดค่ะเจอสองคนค่ะเข้กันเลียองชัยณนนท์องชัยเพิร์ดเขาซึมแล้วเหมือนกันนะออเใช่ตัวละครเขาซึมแล้วแบบพี่ฝนแบบปลื้มป้มแบบนี่แหละมาแล้วมาแล้วใช่โอเคยังกรอติดตามค่ะฝากติดตามสกอเลตด้วยนะคะเป็นงานแสดงเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็น อ่โหไม่รู้หนูพูดได้ไ่ยหนูโดนโดนฟ้องแล้วแต่ว่าก็คิดว่า้าช่วงเดือนหน้าน่าจะรอติดตามค่ะเร่นแลรอาเรรอติดตามใช่ใช่ช่วเกอาถนงยัไง้ชมตัวเองเหรอคะอุ้ยบ้ามาชมสิยอบจุมคนเขาเรียกแบบว่าชมชมตัวเองเหรอคะก็ เก่งมากๆที่แบบตั้งใจแล้วก็ผ่านมาได้จนถึงหกปีอุ๊ยเขาเอาเงินมาให้หนูเยอะมากเลยเอ่อก็น่าแหละค่ะเก่งมากๆค่ะแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ก็จะมีอะไรสนุกๆให้ทำอีกเยอะแยะมากมายก็สู้ๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายตองนี้เยนะคะเก็บะไรอ้อมเบมอีกแ 阿龙，阿龙。